สวัสดีค่ะแม่นุ่น ชาแนล ค่ะ วันนี้แม่นุ่นอยู่บ้านลุงพลนะคะ อยู่ตรงหน้าบ้านเลยค่ะ บรรยากาศโดยรวมตอนนี้นะคะ FC ลุงพลก็มาไม่ขาดสายนะคะ ลุงพลอยู่นู่นนะคะ นี่คือบรรยากาศวันนี้ค่ะ เหล่ายูทูบเบอร์นะคะ FC ลุงพลค่ะ วันนี้แม่นุ่นยังไม่เห็นป้าแตนนะคะ สงสัยป้าแตนอยู่ข้างในบ้านนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศประมาณนี้นะคะ โอ้ บรรยากาศนะคะคึกครื้นค่ะวันนี้
มามัวมามัว
พาชมค่ะพาชม
บ่อยงางลืม
บูมหมึกย่างไม้ยักษ์ไม่อยู่นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม
บริการมันบอกเจ้าขอใช้บริการอยู่หน่อยนี้ ได้ยายสู้ไปแล้วอ่ะ
แม่นุ่นหยุดอยู่ตรงร้านผ้าตรงนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ เป็นผ้า อันนี้เป็น
ใช่
ผ้าขาวม้าใช่ไหมคะ
ใช่จ้าผ้าขาวม้าจ้านี่จ้า
ถามร้านแล้วเพิ่นบอกว่าเป็นผ้าขาวม้านะคะ นี่ผืนสวยๆให้ดูด้วย
จ้า จ้า มันจะมีหลายขนาด
หลายขนาดนะคะ
ใส่แพ็กเกจให้ด้วยจ้านี่ไง
ใส่แพ็กเกจอ๋อ นี่เป็นแพ็กเกจของฝากของชำร่วย
เป็นแพ็กเกจของใช่ของฝากเลย
ได้หมดเลยนะคะ
ปีใหม่นี่จ้าเป็นประมาณนี้
สวยๆ ลายนี้นะคะ
ใช่
สวยมากๆเลยค่ะ
ปกตินะคะผืนละ100ใส่แพ็กเกจให้ก็100เดียวเหมือนเดิมจ้าช่วงนี้ค่ะ
อ๋อ ปกตินะคะ แม่ค้าบอกว่าจะขายผืนละ 100 ใส่แพ็กเกจแต่ราคาต่างหาก
นี่ไง ละ 100อยู่แล้ว
แต่วันนี้ครบเซตนะคะคิดราคาเท่าเดิมนะคะ
ใช่
ไม่คิดค่ากล่องนะคะไม่คิดค่าห่อด้วย
จ้า เห็นไหมลูกค้าโทรมาเมื่อกี้นี่อยากได้4ผืนก็กำลังจัดให้
อ๋อลูกค้าโทรมาแล้วนะคะ 4 ผืนนะคะ
<laughs>
ดูนะคะท่านผู้ชม
นี่จ้ะเพื่อนบอกให้ค่าสีให้ด้วยนะคะ
โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
จ้า
ห่อให้ฟรีใช่ไหมคะนี่
อันนี้เพื่อนไม่ได้ห่อเพื่อนจะไปปูโต๊ะแต่ถ้ารุ่นห่อก็มีเมื่อวานนี้ก็ส่งไป10
อ๋อ
กว่าผืนนะห่อ
รับส่งทั่วประเทศนะคะ
จ้ารับส่งทั่วประเทศค่ะ
เป็นแพ็กเกจเลยค่ะ
ใช่ค่ะใช่นะคะ
นี่ไงมีโปรนี่ไง ราคาคงเดิม100เดียว
เราเป็นของฝากนี่ค่ะ